สวัสดีครับผม HalouisHome นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง แกะแล้วก็รีวิวหนังสือเล่มนี้ครับ GekkanBushiRoad เดือน 7มันก็แปลว่าหนังสือบูชิโรสประจำเดือน 7 นั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างนี่ผมยังไม่ทราบเลยนะครับ มาเปิดดูพร้อมกันนะฮะ เฮ้ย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 อ๋อโปสเตอร์นะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม โอ้โหโห เดี๋ยว มันคือหนังสือการ์ตูนดีๆนี่เอง ขอข้ามเลยนะครับ มันต้องมีการ์ดให้เราซื้อ เฮ้ยโชเจอแล้ว มาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าตัดโดนการ์ดนี่ร้องไหมเนี่ย ร้องสิครับ ชุบ ข้างในจะมีอะไรนะ เฮ้ย อย่าเล่นตัว เฮ้ย โอ้โห ยังนะครับ ปึ๊บ สีเขียวครับ เป็น promo card สีเขียวครับ การ์ดใบนี้บอกว่าเมื่อลง rear จากมือนะครับ soul blast 2ใบนะครับผม ดู top deck 2ใบครับ เช่นกันเลือกเกรดที่เหมือนหรือต่ำกว่า Vanguard นะครับ ลงช่อง rear ได้เลย และอีกใบหนึ่งต้องทิ้งลงในหลุมนั่นเองนะครับผมก็อาจจะมีลูกเล่น <coughs> ไม่ใช่น้อยนะครับ ในวันข้างหน้านะครับผมน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เรามาดูต่อนะครับ ว่าในเล่มมีอะไรอีกไหมครับ ก็เกี่ยวกับไอชุด BT02 อะเนาะผมแปลไม่ออกนะ มีวิธีเล่น combo ว้าวว้าวว้าว นะครับ โลกมืดนี่คนหลายคนอยากให้ผมรีวิว แต่ช่วยรอผมแป๊บหนึ่งช่วงนี้ผม ไม่ว่างเลยครับ แต่ผมบอกเลยว่าได้เลยว่าครับว่าสายคุกนี่สุดยอดมากครับผมนี่เหมือนน่าจะเป็นเล่มหน้ามั้งถ้าจำไม่ผิด นะเขาบอกงี้ป่ะเล่มหน้า นะครับ ประมาณเดือน 8นะโชว์ด้วยเฮ้ยเฮ้ยอะไรสักอย่าง <laughs> จบแล้วครับสำหรับการรีวิวBushiRoad ประจำเดือน 7 นะครับผม ฝากกดติดตามช่อง HalouisHome ด้วยนะครับ ผมจะพยายามเอาคลิปทุกอย่างมารีวิวให้ดูกันเท่าที่ทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ